กันย้อนเรื่องดอกมูลมังอันผู้หักได้กินนางสิแม่นจริงดอกลืมบ่ ดาผู้ ใจก็เอาให้ผู้คิดไปคิดบอนทวง ดาผู้สังกินตุกเดียวโอ้ยคืนกลางดอกขาดขอ เงียบ ดาจันก็ ผิดบันจังขอ โย คนเหตุมังขันใหญ่ ดาคาดบรรยายคติธรรมที่สนะดอกไข่สิน ละแมวสองตัวโอ้ หวังกลาง เอา ทะลุ ออกมา คมเล่ม โอ้ยนี่น้อเจ้าหัวลานลับนาทีแม่เลี้ยงสิไข่คอ ต่อขันดี ละตุรุนี้ กะจังเบาตอนอุกอ่อนดอกทั้งสองดาว่าทำ เอง ต่างคนกะต่างมีคู่ครองเป็นฟัง ป่าทั้งสองกำเนิด ลูกสาวจำมันดังให้เอามูลมาออกมาแบ่ง เว้าแต่กำแก่งแก่งอยากบอกความมาจากได้เป็นไม่ยง กำบ่ ปานอี ดาพาวดีเอ้ยบ้านกันยังเป็นบ้านเป็นกำหาละยังก็ยังเท้ายังสีใส่งามอีกวักน้ำบ่ทัน ตุ มดาละครู เป็นผู้แรงเป็นแรง ว่าจริงแข็งบ่เป็นทาน ละ หน้าที่บิดามารดาเจ้าบ่ ได้ลูกเป็นไปแล้วสิแบ่งปันอี ดาพระวดีเอ้ยสมพรจันเจ้าจังจันจะเบาบัลละดอกดงหอม ซ้อมอาการของเจ้าของจะเฝ้าตีกันตนไทย หลักความได้ใจเสียงเอาไว้สิเราเห็นตามอมแมนนะเดินว่ามือดินเกลก้อนคนโตกญาติจ้อยเก่ากะเกินว่าลืนครอง ดาพระวดีเอ้ยพี่เป็นพี่น้องเป็นน้องฟังแม่ก่อนอย่าดันลาย และอยากได้มูลมันบ่ตายอย่าหอนหนไปไล่น้ำนะละคุณบิดามารดานฟังมันดาสิเว้าตอนเจ้าตันหูแล้วไป โน แต่พี่จะให้เจ้าบ่หอนสั่งมา ย้อนตั้งแต่โต ดาและนาที่ผู้ มี อยู่หานาทีสักกุดนะ อาศัยสดกหายัง เว้าตามความตามวางก็ไม่หาดุกเต้าหาเจ้าจำได้บ่ ละนอ ดาโอ้ยรักความนึงนั้นก็ลูกเต้าเลี้ยงต่อสนองกู ตัว บิดามารดา อย่าด่าต่อคำใดชั่ว และข้อสองขอให้ส่วนสองก็ยังให้บุญ และข้อสามให้ดำรง ตระกูลยังให้ไปเหยียบย่ำให้จำไว้ อย่าสไลด์ และข้อสี่นั้นทรัพย์สมบัติที่ให้ไว้อย่าซื้อใจดอกไทยกินเนม ทรัพย์ในดินสินใน เฮือนให้มันเพียนดอกเก็บเมียน และข้อหานั้นยามเปิดเมียน โอ้ หมอพระนางขึ้นบันเก่า และให้ หมู่สุมน้องลูกเต่า ทำบุญสร้างดอกทรงหาม ข้าเงิน เพิ่นปันให้ถ้า มูลเมืองเพิ่นปันแดงนะเพิ่นบ่ทวงดอกพองแดง เด้ออย่าลืมตา ที่แม่ ท่านเตือนเจ้า ให้จื้อเอา นั้นละลืม ลูกทา โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ เอ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ เอียนโน โน นั่นเอง จังสันนะลูกเอ้ย